สวัสดีครับผมในคลิปนี้เราก็มาอัพ Luis Suares กันต่อนะครับผม Suares เนี่ยตามจริงผมกะจะลงต่อจากนี้มาแล้วนะครับผมก็ผ่านมา สองสาม วันแล้วก็ขออภัยครับผมในคลิปนี้ก็จะอัพ Suares กันนะครับผมก็ขออภัยจริงๆที่ลงช้าครับผมมัวแต่ปรับปรุงช่องนะครับผมช่องของเราหรือว่าช่องของผมเนี่ยก็เปิดนะครับผมในส่วนของระบบสมาชิกแล้วนะครับผมถ้าใครอยากสนับสนุนผมเนี่ยสามารถกดสมัครกันได้นะครับผมเริ่มต้น สามสิบห้า บาทนะครับผมมี สาม ขั้น สามสิบห้า แปดสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมมีสิทธิพิเศษตามเลเวลนะครับผมก็ถ้าใครอยากดูคลิปนะครับผมแบบเร็วๆสามารถสมัคร สามสิบห้า บาทได้นะครับผมก็อย่างเช่นนะครับผมวันพฤหัสเนี่ยมีนักเตะเข้ามา สาม ตัวนะครับผมท่านผู้ชมก็จะได้รับสิทธิ์ ดู สาม ตัวไปเลยนะครับผมถ้าใครสมัครระบบสมาชิกนี้นะครับผมเนาะ ก็ถ้าใครไม่ได้สมัครไม่ต้องน้อยใจนะครับผมก็จะดูได้ในวันถัดไปนะครับผมดูเหมือนกันแต่ได้ดูช้าแค่วันสองวันนะครับผมเนาะแล้วก็จะมี Discord นะครับผม Discord เนี่ยผมกำลังสร้างอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมก็หายไปนานเพราะว่าไปนั่งสร้าง เพราะผมไม่เคยสร้างในส่วนของ Discord แหละผมก็ไปนั่งดูไปนั่งหาข้อมูลเลยช้านะครับผมสำหรับการสร้าง Discord อ่ะมาพูดถึง Luis Suares กันนะครับผม Luis Suares เนี่ยเอาตรงนะครับผมเป็นนักเตะที่คมนะครับผมถ้าใครเคยเล่นร่างก่อนๆนะครับผมก็จะรู้ว่า Suares เนี่ย คมมากทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผมก็ได้ลองเล่นร่างอ่าของ บูเตอร์นะครับผม EPIC Booster มาแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างคม แล้วก็ร่างนี้เป็นร่างที่พิเศษเนาะสามารถโขกได้เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันก่อนนะครับผมว่าจะคมขนาดไหนกันเชียวนะครับผมก็ไปดูกันเลยครับ
Está solo. Suárez. Recibe. Suárez, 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 Suárez.
Demasiado alta y a veces da la sensación
Suárez, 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 Suárez.
propio para no sufrir.
Recu- Ahí está el gol de Suárez. Lo cortan justo. Si superaba el marcador quedaba solo. Suárez, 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 Suárez. Despejándola. Japón recupera la pelota y busca adelantarse. Empuja al equipo con su juego. Ahí está el gol de Suárez.
โอเคครับผมมาดูส่วนการอัพค่าพลังหรือว่าข้อมูลกันนะครับผมข้อมูลนะครับผม Suares เนี่ยจะสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง น้ำหนัก แปดสิบสาม นะครับผมอายุ ยี่สิบแปด ถนัดเท้าขวา สองเท้าเนี่ยจะอยู่ในระดับ high นะครับผมก็พอเล่นได้ สองเท้านะตำแหน่งที่ยืนได้จะมีกองหน้า เอส เอส แล้วก็ปีกขวานะครับผมก็ปีกขวาเนี่ยเพิ่มได้เลยตำแหน่งเดียวนะครับผมก็เป็นสีเขียวเข้มนะครับผมส่วนตำแหน่งที่ยืนได้อีกก็จะมีปีกซ้ายนะครับผมปีกซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปีกที่แนะนำให้ยืนนะครับผมเพราะว่านักเตะถนัดเท้าขวานะครับผมแต่ตำแหน่งที่เหมาะสมเลยคือ ซี เอฟ แล้วก็ เอส เอส นะครับผมที่ควรที่จะยืนตำแหน่งนี้เนาะส่วนสกิลก็ผมจะมีจบสกอร์ถ้ายากอย่างเช่นพวกตีลังกาเตะเบี้ยวตัวยิงก็มีโอกาสนะครับผมแล้วก็มี Fighting Spirit First Time Shot ยิงจังหวะแรก Heading สกิลโหม่งและ Curler สกิลปั่นและ Shooting ส่องไกล Outside Curler สกิลไซก้อยได้ทั้งยิงและทั้งจ่ายบอล Riding Shot ยิงเหิน แล้วก็สกิลชนะบอลทางอากาศนะครับผมสกิลสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสกิลที่ช่วยนะครับผมในการโหม่งเป็นสกิลพิเศษนะครับผมก็เป็นสกิลที่น่าเล่นอีกเหมือนกันแต่เสียดายนะครับผมถ้ามาในสกิลจบสกอร์ถ้ายากเนี่ย Phenomenal Finishing เนี่ยจะดูโอเคแล้วก็เหมาะสมกว่าสำหรับ Suares นะครับผมเนาะอ่ะมาดูสกิลที่ควรเพิ่มผมจะขึ้นให้กลางจอนะครับผมสำหรับสกิลที่ควรเพิ่มของ Suares ส่วน booster ประจำตัวนะครับผมจะเป็น striker นะครับผมก็จะบวกความเร็ว speed ต้น หาช่อง ball control แล้วก็จบสกอร์ก็เป็น boost ที่เหมาะสมสำหรับ Suares ค่าพลังนะครับผมผมจะกด auto auto เนี่ยจะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ การอัพค่าพลังผมมีให้เลือกอยู่ สี่ แบบ ชอบสายไหนก็เลือกสายนั้นนะครับผมมาดูแบบแรกครับผมแบบแรกเนี่ยจะเป็น striker ครับสำหรับ boost อีกเม็ดหนึ่งนะ การปรับนะครับผมเราจะเพิ่ม heading ให้เป็น แปดสิบ ยอมลด shooting ลงหน่อยเหลือ เจ็ด ครับ speed ต้นนะจะเหลือ เก้า เราจะเพิ่มรองเท้าเป็น สิบเอ็ด ครับ เพิ่มความเร็วมาด้วยเนาะแล้วก็เพิ่มกระโดดให้เป็น แปด ค่าพลังนะครับผมจะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ความเร็ว speed ต้น speed ปลายมีครับผม เก้าสิบ เก้าสิบหก ยิงแรง แข็งแกร่ง เก้าสิบ แล้วก็จับสกอร์ยังคงเป็น เก้าสิบสี่ ยังถือว่าคมอยู่ความโค้ง แปดสิบสี่ นะครับผมจัมป์เนี่ยจะน้อยไปหน่อยเนาะจัมป์เป็น เจ็ดสิบหกแต่ก็ไม่ต้องห่วงครับผมเพราะว่า Suares ก็สูงอยู่นะครับผมก็มีโอกาสโหม่งได้ heading แปดสิบ การครองบอลผมยังคงให้เป็นสีเขียวหมดเลยครับผม แปดสิบสี่ แปดสิบเอ็ด แล้วก็ แปดสิบสี่ หาช่องเป็น เก้าสิบห้า สายนี้ผมก็เล่นนะครับผมเล่นปัจจุบันผมเล่นอยู่นะครับผมก็คลิปที่ท่านผู้ชมเห็นน่ะคือการอัพค่าพลังแบบนี้นะครับผมส่วน โค้ชก็เลือกเอาได้เลยนะครับผมก็ชอบโค้ชคนไหนก็เลือกโค้ชคนนั้นนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมต่อไปครับผมต่อไปเนี่ยจะเป็นสายครองบอลนะครับผมถ้าใครชอบ ครองบอลนะครับผมผมก็สามารถทำค่าพลัง ครองบอล ball control dribbling tight possession เป็น เก้าสิบ ได้ การปรับนะครับผมเราจะลด speed ต้นนะครับผมให้เหลือ ห้า อ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยน boost อีกเม็ดหนึ่งให้เป็น ball carrying ครับ ball carrying ปรับต่อครับผมติ้งเนี่ยลดเหลือ สี่ ครับ ทีนี้ครับผมเราจะลงที่นะครับผมในส่วนของ dribbling ให้เป็น สิบเอ็ด เหลือหนึ่ง point ลง pass ครับ ค่าพลังนะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ครับ ก็การครองบอลเนี่ย เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบ เก้าสิบสาม ครับผมจบสกอร์ยังคงเป็น เก้าสิบ หาช่องก็เป็น เก้าสิบ ความเร็วก็มีครับผม เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด ยิงแรงเป็น เก้าสิบสาม แข็งแกร่งก็ยังมีครับ เก้าสิบ แล้วก็สามารถโหม่งได้ครับผมสายนี้ ส่วนโค้ชเนี่ยก็ชอบโค้ชคนไหนก็เลือกโค้ชคนนั้นเหมือนเดิมครับผม ค่าพลังจะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ครับผมสำหรับสายนี้ครับ หานี่ผมพยายามกดให้ดูนะว่าคนไหนมี หนึ่งร้อยสี่ หรือเปล่านะครับ ก็ไม่มีนะครับผม หนึ่งร้อยสี่ เป็น หนึ่งร้อยสาม นะครับผม โอเคครับผม ต่อมานะครับผมสายที่สามครับ สายที่สาม ถ้าใครชอบนักเตะที่มีความเร็ว มี speed ต้นที่สูง สามารถเลือกเล่นสายนี้ได้ เราจะเปลี่ยน booster ให้เป็นบวก speed ต้น speed ปลายครับ อันนี้นะ ชืบการปรับนะครับผมเราเอา pass ออกไปเลย dribbling จะเหลือสี่นะ ผมจะคงค่าครองบอลให้เป็นสีเขียวอยู่นะครับ จะสกอร์เป็นสี่เหมือนเดิมครับผม เราจะเพิ่ม speed ต้นให้เป็น สิบสอง ตัวนี้ก็เป็น สิบ แล้วก็ แปด เหมือนเดิมครับผม ผมยังคงค่าโหม่งให้นะ เผื่อนักเตะได้โขงนะครับผม ค่าพลังนะครับผม ไส้ในเนี่ย เก้าสิบ เก้าสิบเก้า เก้าสิบสาม ครับผม แล้วก็แข็งแกร่งก็ยังเป็น เก้าสิบ หาช่องจะสูงนะครับสำหรับสายนี้นะครับผมจะเป็น เก้าสิบเจ็ด นะครับผม หรือใครจะเล่นเป็น striker ก็ได้นะ striker ครับผมเนี่ย ใครได้ striker แต่ speed ตรงเนี้ยมันจะลดนะครับผม เราต้องปรับอย่างอื่นนะครับผม แต่ผมว่าเป็นในส่วนของ speed อะจะดูดีสุดเราจะได้ balance แล้วก็ได้ stamina เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผม อ่ะ โค้ชที่ใช้แนะนำเป็นมิเกลเดต้าครับ จะได้ speed เป็น หนึ่งร้อย แล้วก็ได้ tight possession เข้ามาด้วยนะครับผมสำหรับโค้ชนะครับผม ค่าพลังตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ สายนี้ก็เน้นความเร็วโดยเฉพาะเลย แข็งแกร่งด้วย แล้วก็จบสกอร์ได้ด้วยนะครับผม ส่วนของคนอื่นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผม เห็นไหม จะบวกยิงแรงแล้วก็บวกแข็งแกร่งมา เดี๋ยวจะเป็นบวก speed ปลายครับผม แล้วก็บวกในส่วนของ low pass นะครับผม แต่โค้ชที่คุ้มอาจจะเป็นโค้ชที่บวก speed ต้น อย่างเช่นเมื่อกี้โอเอต้านะครับผม จะคุ้มนะครับผม เพราะว่าจะได้ค่าพลัง ตัน หนึ่งร้อยครับผมสำหรับสายนี้ ส่วนถ้าผู้ชมคนไหนอยากเอา striker นะครับผมก็สามารถใช้ได้นะครับผมแต่ค่าพลัง speed ปลายจะไม่เป็น เก้าสิบ นะครับผมแล้วก็ค่าพลังจะตัน หนึ่งร้อยห้า ด้วยนะครับผมสำหรับสาย striker นะครับผมเนาะส่วนสายสุดท้ายนะครับผมสายสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสายนะครับผมที่เน้นโขกเน้นโหม่งครับผมทำจัมป์แปดสิบ สายนี้ถ้าใครชอบก็สามารถเลือกเล่นได้เช่นกันนะครับผมการปรับเราจะลดในส่วนของ speed ต้นให้เหลือ แปด ครับ เพิ่มกระโดดเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด จะเหลืออยู่ สาม point ครับผมเราจะลงที่รองเท้าเป็น สิบเอ็ด ค่าพลังไส้ในนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมออกก่อนนะโค้ด ค่าพลังไส้ในนะครับผมก็จะได้อยู่ที่จัมป์เจ็ดสิบเก้า เราต้องเปลี่ยนนะครับผมในส่วนของ booster ให้เป็นอันนี้ครับผม ค่าพลังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ฝั่งเนี้ยจะเป็นสีเขียวสีฟ้าหมดเลยครับผมฝั่งนี้เห็นไหมความเร็วก็จะเร็วครับผม เก้าสิบ เก้าสิบสี่ แล้วก็ยิงแรงด้วยจัมป์เป็น แปดสิบ นะครับผมแล้วก็แข็งแกร่งเป็น เก้าสิบสี่ เลยสามารถเบียดคู่แข่งได้ heading เป็น แปดสิบสี่ นะครับผม boost อันเนี้ยมันจะเพิ่มในส่วนของจัมป์แข็งแกร่งแล้วก็จบสกอร์แล้วก็ heading นะครับผมสำหรับ boost เม็ดนี้นะก็ถือว่าเป็น boost ที่น่าสนใจสำหรับสายโหม่งครับส่วนโค้ชก็ไม่ได้บังคับครับผมก็ชอบโค้ชคนไหนก็เลือกโค้ชคนนั้นนะครับผมถ้าใครอยากค่าพลังตัน หนึ่งร้อยสี่ ก็เล่นโค้ชที่มี booster สองเม็ดนะครับผมจะได้ค่าพลังตัน หนึ่งร้อยสี่ ครับผม อ่าเห็นไหมหนึ่งร้อยสี่แล้วครับผม ถ้าใช้โค้ชคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็จะบวกแข็งแกร่งเนาะแล้วก็บวก Kicking Power เป็น เก้าห้า เก้าห้า นะครับผมก็ชอบสายไหนก็เลือกสายนั้น สรุปเลยนะครับผมสายแรกจะเป็นสายที่ค่าพลังตันหนึ่งร้อยห้าเป็นสายพลัง เป็นค่าพลังสายสมดุลนะครับผมส่วนสายต่อมาเป็นสายครองบอลอ่าสามารถครองบอลสาย skill double touch เข้าไปก็ครองบอลได้แล้วก็สายที่สามนะครับผมจะเป็นสายเน้นความเร็ว speed ต้นนะครับผมเน้นการออกตัวแข็งแกร่งโขกได้เหมือนกันครับผมส่วนสายนี้จะเป็นสายที่เน้นโขกเน้นโหม่งโดยเฉพาะเลยสำหรับ Suares นะครับผมค่าพลังก็จะตามนี้เลยนะครับผม ก็มีความเร็วยิงแรงครับผมแข็งแกร่งโขกได้จำได้นะครับผมเป็นจัมสีเขียวเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วครองมันก็ครองได้ผมยังคงให้เป็นสีเขียวหมดเลยแล้วก็หาช่องเป็น เก้าสิบสาม นะครับผมก็คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมถ้าหากชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกด ไลค์กดใจติดตามให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจนะครับในการนำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมถ้าหากชอบคลิปแบบนี้สามารถสนับสนุนผมได้นะครับผมในการ กดสมัครสมาชิกนะครับผมก็เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย
Está solo. Suárez recibe. Suárez, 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 Suárez.